วันนี้ผมไปอ่านในกลุ่มมาว่าเฮ้ยเซ็นเซอร์ของ Ford เนี่ยเวลาตกแต่งเนี่ยใส่สเกิร์ตใส่กันชนหน้ามันแจ้งเตือนมันดังตลอดเวลาแม้แต่เราไม่ได้ไปขับใกล้นะมันดังตลอดเวลาแล้วหลายคนบอกว่าไม่ต้องไปแต่งมันหลอกกับพวกเซลล์ครับมันหลอกขายตอนนี้ AdBlue อยู่ด้านนี้ครับแปดร้อยบาทวิ่งได้ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนี่ครับเหมือนเติมโอตาลูปรถพ่อเราเลยแดดอะเออเหมือนอย่างนั้นเลยนะนี่ครับเติมน้ำมันอยู่ฝั่งนี้ AdBlue อยู่ฝั่งนี้ครับเพื่อแล้วเบาะแถวสามเป็นแบบไฟฟ้าเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยกดทางด้านนี้ฮะ เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะกดปุ๊บขึ้นมาได้เลยแล้วกดทีละอันหรือว่ากดคู่ก็ได้ผมบอกตัวคลิปว่าภายในผมชอบมากมันเหมือนคล้ายๆกับ American muscle นะแล้วคันนี้มี sunroof moonroof เข้ามาให้ด้วยนะพวงมาลัยไฟฟ้ามี multifunction adaptive cruise control นะขับ ปรับพวงมาลัยได้สี่ทิศทางด้วยขึ้นลงดึงเข้าดึงออกได้หน้าจอ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับต้อมฟอร์ดเอ็นนะครับวันนี้ผมพามาดูเอเวอเรสต์ในรุ่นของไทเทเนียมนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดแล้วแพงที่สุดนะแล้วตอนนี้เราปรับราคาขึ้นมาใหม่แล้วนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนสองพันบาทนะครับก็ยังไงขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ต้อมฟอร์ด Hi-N ด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอเวอเรสต์คันด้านหลังผมเนี่ยเป็นรถลูกค้าผมเองนะครับติดต่อมาจากช่อง YouTube ผมนะครับก็ตอนนี้ยังตกแต่งไม่ได้เสร็จสมบูรณ์นะครับก็เอามารีวิวให้กับผู้ชมได้ดูก่อนนะครับสเปคเป็นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมพาไปดูห้องเครื่องยนต์ก่อนเลยครับว่าสเปคจากโรงงานมีอะไรเข้ามาให้นะครับคันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดเลยสีขาว เป็นสีที่ยอดนิยมมากนะครับอยู่ในตอนนี้เลยที่สำคัญรถเป็น Euro Five แล้วนะฮะเดี๋ยวผมไม่ค่อยอธิบายทีละจุดแล้วกันนะครับ ทางด้านเครื่องยนต์เนี่ยเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรอย่างที่บอกไปนะครับและแน่นอนเลยนะครับว่าแรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองนะครับเป็นเทอร์โบสองลูกนะเทอร์โบสองลูกเนี่ยที่มีเพราะว่าอะไรครับข้อดีมันเยอะมากเลย การทำงานของเขาแต่ละลูกเนี่ยหนึ่งลูกทำงานรอบต่ำอีกหนึ่งลูกทำงานในรอบสูงนั่นเองนะฮะการที่มีเทอร์โบลูกเดียวนะถามว่ามันดีไหมดีครับแต่เราเคยได้ยินไหมครับว่าเทอร์โบที่เสี่ยงต่อการขาดเวลาในระยะยาวหรือว่าในแต่ละแบรนด์นะฮะจากศูนย์เนี่ยพอมันมีอีกหนึ่งลูกเข้ามามันก็ทำให้ความเสี่ยงในการที่เทอร์โบจะขาดเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันมาลดภาระการทำงานนั่นเองนะครับแล้วรุ่นนี้มีเบรกไฟฟ้า Electronic Brake Booster เข้ามาด้วยเพราะว่าคันนี้มีขับเองเบรกเองรักษาระยะห่างเองด้วยนะครับการจ่ายน้ำมันเบรกของเขาเช่นเราขับไปเนี่ยรถเราเกิดการเอียงออฟรถล้อลอยหนึ่งข้างน้ำมันเบรกจะไม่ฉีดไปด้านนั้นเลยจะฉีดฝั่งที่อยู่กับติดพื้นถนนอยู่นั่นเองนะครับนะแล้วสังเกตเครื่องยนต์ครับมีการวางต่ำกว่าตัว body แล้วก็ถึบเข้าไปด้านในนะครับการวางต่ำกว่าตัว body เนี่ยมันมีข้อดีมากเลยนะครับข้อดีต่อการใช้งานระยะยาวด้วยเช่นช่างเวลา service เนี่ยด้านล่างเนี่ยจะง่ายต่อช่างมากๆนั่นเองนะฮะและการกระเถิบเข้าไปด้านในเครื่องยนต์เนี่ยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุด้านหน้านะครับสมมุตินะถ้าเกิดเราเกิดอุบัติเหตุด้านหน้านะแล้วฉุกเฉินเนี่ยเราสามารถขยับรถ นะไปเข้าข้างทางได้หรือว่าไปในที่ที่มันปลอดภัยได้เพื่อโทรหาประกันมาเคลียร์นั่นเองนะสังเกตสายพานมู่เล่ลูกลอกสายพานด้านหน้าไม่มีแล้วเพราะว่าคันนี้มีพัดลมไฟฟ้าเข้ามานั่นเองนะเมื่อสักครู่เนี่ยผมขับรถออกไปด้านนอกนะครับเอาไปตกแต่งมาเนี่ยขับมาจอดนะพัดลมไฟฟ้ายังทำงานอยู่นะครับเขาจะค้นหาอุณหภูมิที่เขาต้องการแล้วถึงจะทำการดับไปเองนะครับรถที่เลนราคาไม่เกินสามล้านนะครับผู้ชมฮะยังไม่มีพัดลมไฟฟ้าเข้ามานะแต่ฟอร์ดเข้ามาให้แล้วนะครับทีนี้ พัดลมไฟฟ้าเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ย มันมีข้อดีหลายประการมาผมยกตัวอย่างมาหนึ่งข้อแล้วกันเช่นอัตราการสิ้นเปลืองนะครับของน้ำมันเนี่ยมันจะเดินแบบว่าได้นิ่งมากเพราะว่าพัดลมไฟฟ้าไม่ได้ดึงกำลังจากเครื่องยนต์มานะครับเช่นเราขับรถแล้วเราเปิดแอร์ถูกต้องไหมนะในรถของคุณพ่อคุณแม่เราอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเปิดแอร์ปุ๊บพัดลมขอไปครับเครื่องยนต์จะโหลดกำลังมาที่พัดลมเลยนะมันทำให้การกินน้ำมันและการสิ้นเปลืองมันเกิดการสวิงนั่นเองนะครับควบคุมการทำงานดีเลย์ คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับทีนี้ทางด้านฝาโฟมบนเครื่องยนต์เนี่ยมันจะกักเก็บเสียงได้ดีมากนะหมายความว่าเสียงจะไม่เข้าไปด้านในห้องผู้โดยสารนะครับและแน่นอนเลยนะครับว่าฝาโฟมตัวนี้กักเก็บความร้อนไม่ให้ความร้อนกระจายไปทั่วห้องเครื่องยนต์ครับถัดมานะแบตเตอรี่โฟมโค เอ จี เอ็ม แปดร้อย ซี ซี เอ นะเป็นค่า ซี ซี เอ ที่สูงมากเลยแปดร้อยเนี่ย แล้วรถเนี่ยมันเป็นฝั่งยุโรปนะขายในประเทศที่แบบฝั่งแบบอเมริกาหรือว่าอะไรเงี้ยฮะฝั่งนั้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าสภาพบรรยากาศเนี่ยเขาจะหนาวแบบเยือกๆกันนะเย็นมากเลยและแบตเตอรี่ตัวนี้มันคือรองรับได้ดีมากนะเวลาอุณหภูมิเราเนี่ยความเย็นติดลบเนี่ยยังไงก็สตาร์ทได้ติดแบบง่ายมากนะครับถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยแล้วไฟจ่ายได้แรงได้ลึกมากนะแบตลูกนึงเนี่ยร้านนอกเนี่ยบางที่ขายเป็นหมื่นนะครับไม่ใช่ถูกๆนะผมว่าคุ้มนะในเรื่องแบตเตอรี่นะถัดมาครับ alternator หรือว่าไดชาร์จนะครับขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับหลายคนจะรู้ดีว่าไดชาร์จขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์ทำไมฟอร์ดให้มาเยอะจังอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าฟอร์ดเขาให้มาเองนะครับเพื่อให้จ่ายไฟได้แรงได้ลึกนะเหมาะกับสมกับเครื่องยนต์และระบบไฟที่เขามีมาให้นะครับนะอ่ะมาอย่างสุดท้ายแล้วครับท่อแอร์ท่อแอร์ที่วางไว้ฝั่งนี้เพราะว่าเขาต้องการให้มันไกลจากฝั่งอุ่นหรือฝั่งเทอร์โบนั่นเองนะเพราะว่าเวลาเปิดแอร์เนี่ยมันจะเย็นเร็วมากนะเช่นเนี่ยลูกค้ามาดูนะครับมาลอง test drive กับผมเนี่ยจอดไว้หน้าโชว์รูมเนี่ยตากแดดตลอดทั้งวันนะเปิดแอร์แป๊บเดียวนะเปิดกระจกนิดหน่อยหนาวแบบเยือกๆเลยนะแล้วแอร์เนี่ยมันปรับแอร์อุ่นได้นะปรับต่ำสุดสิบห้าองศาถ้าปรับเป็น low เนี่ยสิบสี่องศานั่นเองนะครับนะครบคันแบบนี้นะแล้วคันนี้อย่างสุดท้ายเดี๋ยวผมจะติดที่ดักหนูเข้าไปเพราะว่ากันหนูไม่เข้าไปทำปาร์ตี้ในห้องเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนะ ทีนี้ถามว่า รถรุ่นนี้ที่ผมแต่งไปเนี่ยตกแต่งอะไรไปบ้างใช่ไหมของแต่งด้านหน้าเนี่ย เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นสีดำเงาลูกค้าเลือกทำการแต่งแบบนี้เข้าไปอะคริลิก เอเวอเรสต์ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองนะของเดิมไม่มีนะครับสเกิร์ตเป็นของวิกเตอร์ใส่เข้าไปนะครับทีเนี้ยสเกิร์ตเนี่ยถามว่ามีอู่นอกหรือว่าหลายที่นะบอกว่ามันติดตั้งเหมือนกันนะผมมองตรงนะครับว่างานลิขสิทธิ์แท้เหมือนกันทุกที่นะแต่การติดตั้งไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ผมไปอ่านในกลุ่มมาว่าเฮ้ยเซ็นเซอร์ของ Ford เนี่ยเวลาตกแต่งเนี่ยใส่สเกิร์ตใส่กันชนหน้ามันแจ้งเตือนมันดังตลอดเวลาแม้แต่เราไม่ได้ไปขับใกล้นะมันดังตลอดเวลาแล้วหลายคนบอกว่าไม่ต้องไปแต่งมาหลอกกับพวกเซลล์ครับมันหลอกขายผมผมมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะในคอมเมนต์นะ คือที่นี่นะครับปล่อยรถวันหนึ่งเนี่ย วันหนึ่งนะยังไงก็เกินสิบห้าคันแน่นอนนะและการตกแต่งรถเนี่ยในในในโรงแต่งรถนะเดี๋ยวขอตากล้องแพนนิดนึง การแต่งรถของเราเกินยี่สิบคันในต่อหนึ่งวันนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยเป็นพันคันนะครับหลักพันคันเลยนะนะฮะแล้วสเกิร์ตเนี่ยเวลาทำงานหรือว่าเวลาติดตั้งเนี่ยช่างเรามีผู้เชี่ยวชาญมาเพราะวันหนึ่งทำเกือบยี่สิบคันนะครับคือสมมุติว่าเราติดตั้งสเกิร์ตอู่นอกใช่ไหมลูกค้าไปติดอู่นอกนะถ้ามันเกิดการบังนิดนึงเนี่ยหรือว่าตะเข็บมันไม่ดีเนี่ยเซ็นเซอร์มันดังแล้วนะครับแล้วก็มาโทษว่าเซลล์ขายไม่ดีนะนี่ผมแจ้งไว้ก่อนนะแล้วก็บอกว่าอย่าไปแต่งมันมันต้องให้ผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งนั่นเองนะของดีทุกอย่างครับแต่มันขึ้นอยู่กับที่ผู้ติดตั้งด้วยนั่นเองนะขอให้ลูกค้าฟังและพิจารณาดูให้ดีแล้วกันนะครับและคันนี้ไฮไลท์มันสำคัญคือไฟ biometric แอล อี ดี หรือว่าไฟลูกแก้วนะสูงต่ำอัตโนมัติแล้วเปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองด้วยนะเช่นผมขับไปลงอุโมงค์ในเวลากลางวันอุโมงค์กำลังซ่อมแซงเนี่ยขับเข้าอุโมงค์ไปมืดๆเดี๋ยวไฟหน้าเปิดอัตโนมัติให้เลยนะครับกรณีผมมารถไป ไปแต่งกับลูกค้าแล้วก็ test ดู run-in กับลูกค้าเนี่ยเวลารถสวนเลนมาเนี่ยไฟเรายังสูงอยู่เนี่ยไฟมันตบไฟอัตโนมัติเลยบางครั้งมันไม่ตบไฟต่ำนะมันสามารถเลี้ยวหลบได้ด้วยนะครับเลี้ยวหลบได้ด้วยนะแล้วมันมีไฟลูกแก้วดวงที่สามครับนี่ครับเช่นผมขับรถไปส่งลูกค้าอันนี้ใช้งานจริงมาแล้วนะกรณีถ้าเราเลี้ยวพวงมาลัยสมมติว่าเลี้ยวขวาสุดเนี่ยระยะหนึ่งร้อยแปดสิบองศามันมาด้านนี้เลยฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบองศามันส่องมาที่ผมได้นะนะครับนะเวลาเราเจอโค้งหนักๆเนี่ยเพราะอะไรถึงให้มาเพราะเสา A มันใหญ่มากนะมันใหญ่เพราะว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยที่มีในห้องเนี่ยมันใหญ่นะครับเสา A มันเลยใหญ่นะวิสัยทัศน์มันอาจจะแบบว่าสำหรับคนที่ไม่เคยขับเจ็ดที่นั่งหรือ พี วี เงี้ยอาจจะไม่ชินมากกว่าพอมีไฟตัวนี้เข้ามาจบเลยมองด้านข้างคือจบเลยวิสัยทัศน์การขับขี่มันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็กรอบไฟหน้านี่ก็ให้ลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับทางด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าหกจุดทำงานร่วมกับกล้องสามร้อยหกสิบองศานะผมขับรถเนี่ยอย่างสมมติว่าผมขับล้อกับลูกค้านะ พอเวลาเจอสิ่งของที่มุมอับที่เรามองไม่เห็นเนี่ย หน้าจอตรงกลางเนี่ยมันขึ้นแบบกล้องสามร้อยหกสิบองศาเข้ามาให้เลยนะกรณีเราไปที่ลับเนี่ยสมมุติว่าอย่างตากล้องเนี่ยเขาชอบมีเมียน้อยนะสมมตินะไปเข้าม่านรูดนะแล้วถ้าเข้าไปเนี่ยเราไม่เห็นมุมอับนะเราเห็นมุมอับสิ่งของที่วางมันมีพอดีเข้าซองถูกไหมแล้วกล้องสามร้อยหกสิบองศามันจะเปิดเข้าอัตโนมัติต่อให้เราจะเดินหน้าด้วยซ้ำเราจะเห็นด้านหน้าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราขับรถเนี่ยให้มันพอดีจอดด้านหน้านึกออกไหมเราจะชะเง้อมองเพื่อให้มันจอดพอดีหรือเปล่าด้านหน้านะครับชะเง้อมองด้านฝากระโปรงแต่ตอนนี้ไม่ต้องนะครับดูกล้องได้เลยฮะมันเซ็นเซอร์มันตรวจจับด้านหน้าพร้อมกับเห็นภาพได้ด้วยนะคือครบครันเลยนะฮะแล้วคันนี้ใส่ล้อแม็กขอบยี่สิบครับเป็น A Vampire นะดำเงาแบบนี้หรือว่าเหมือนเป็นก้านวาฬอย่างนี้ก็จะดูหรูหรา แนวสไตล์สุลต่านนะครับหุ้มด้วยยางโตโยไทนะครับเป็นดอก เอ ที แบบนี้นะก็จะใช้ความเร็วได้ดีได้มากรีดน้ำได้ดีมากๆเลยนะครับและเสียงก็ไม่เข้าด้านในห้องผู้โดยสารนะครับ movement ล้อด้านล่างทุกอย่างเหมือนกับ เขาเรียกว่าจากของเดิมอะนะก็เรียกว่าก็เหมือนจากโรงงานนะครับเปลี่ยนแค่ชุดล้อเข้าไปก็ไม่มีผลข้อเสียอะไรนะครับแล้วคิ้วล้อใส่เพิ่มเติมเข้าไปคันนี้เป็น Euro Five จะไม่มีโลโก้ด้านหน้าเดี๋ยวช่วงท้ายๆผมจะไปอธิบายว่า Euro Five คืออะไรในเรื่องของน้ำมัน AdBlue นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับจากโรงงานติดตั้งเข้ามาให้นะภายในผมบอกตัวคลิปว่าภายในผมชอบมากมันเหมือนคล้ายๆกับ American muscle นะและคันนี้มี sunroof moonroof เข้ามาให้ด้วยนะพวงมาลัยไฟฟ้ามี multifunction adaptive cruise control นะขับ ปรับพวงมาลัยได้สี่ทิศทางด้วยขึ้นลงดึงเข้าดึงออกได้หน้าจอก็คือตัวท็อปของท็อปทั้งหมดเลยนะฮะ สิบสองจุดสี่ นิ้วแอร์แยกซ้ายขวารองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า สิบ speed หรือที่เรียกกันว่าเกียร์ e-shifter พร้อมกับระบบเบรก นะฮะระบบช่วยเบรกนะหรือว่า e หรือว่าระบบ Auto Hold นะครับขออภัยด้วยนะนะครับ sunroof moonroof จากโรงงานนะเบาะคู่หน้าปรับแบบไฟฟ้าคันนี้ระบบการขับขี่นี่มี โหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นแล้วก็โหมดโคลนร่องโหมดทรายทุกโหมดจะปรับแบบขอเคลื่อนสี่ล้อสองล้อตามอัตโนมัติของเขาของเขาเองนะเซ็นเซอร์ตรวจลมยางมีเข้ามาให้จากโรงงานนะครับนะครบคันแบบนี้ครับนะแล้วล้อชุดหลังหรือว่าล้อแม็กเนี่ยเหมือนกับด้านหน้าทั้งหมดนะครับและแน่นอนเลยนะครับว่าด้านท้ายเนี่ยก็ใส่ชุดเวกเตอร์เช่นกันลูกค้าก็ชอบเป็นสไตล์นี้เป็นท่อคู่แบบนี้นะแล้วช่วงล่างคันนี้ครับเฟี้ยวมากเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าใส่เป็น Watt-Link เข้ามาแล้วนะลดราคาเลนส์ไม่เกินสามล้านไม่มี Watt-Link แน่นอนนะปกติเนี่ยราคาสองล้านกว่ามันจะมี multi-link นะครับ four link five link นะแต่ Watt-Link เนี่ยถือว่าเป็น double one เลยดีที่สุดเลยการเข้าโค้งยึดเกาะถนนต่อให้เป็นรถเดิมก็ดีมากๆเลยนะครับมันไม่ มันไม่ได้โยนถึงขั้นน่ากลัวขนาดนั้นนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์ด้านหลังหกจุดอ่ะดูด้านในหน่อยนะครับกล้องถอยมีเข้ามาให้จากโรงงานนั่นเองนะครับแน่นอนเลยนะครับว่าด้านในกว้างขวางมากเอาลองตากล้องมาแพนดูนะแล้วเบาะแถวสามเป็นแบบไฟฟ้าเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยกดทางด้านนี้ฮะ เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะกดปุ๊บขึ้นมาได้เลยจะกดทีละอันหรือว่ากดคู่ก็ได้นั่นเองนะครับนะคือว่า หรูหราในสไตล์เขาเรียกว่ามันเป็นฉายานะว่าดุดันไม่เกรงใจใครแต่รถคันนี้มันเหมือนมันมันเป็นรถที่เกรงใจชาวบ้านอยู่นะครับแล้วก็ถามว่าดุดันไหมอันนี้ผมไม่รู้นะมันเป็นฉายาของเขานะแต่ผมว่ามันเป็นรถที่ safety กับผู้ขับขี่ได้เยอะและคนในครอบครัวเราด้วยนั่นเองนะขออนุญาตปรับก่อนนะปรับลงไปก่อนนะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้านะอย่างที่บอกไปนะ Blind Spot Mode Radar นะครับจากโรงงานอยู่ในด้านท้ายเนี่ยมันจะฝังอยู่ด้านท้ายนะ ในระยะมุมอับสายตาเนี่ยแน่นอนเลย นะครับว่า ไม่มีเขาเรียกว่ารถที่จะมาเฉี่ยวชนเราได้เพราะว่าเราจะระมัดระวังได้มากนะครับนอกจากว่ารถที่เขาขับและประมาทมาชนเราเองนั่นเองนะมันจะแจ้งเตือนไฟสีส้มด้านหน้าแบบชัดเจนนะครับคันนี้ไม่มีอะไรมากไม่ตกแต่งอะไรมากนะครับนะเบ้าลองมือจับสายให้กับลูกค้า แบบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะนี่ของแต่งจากศูนย์ทั้งหมดนะครับนะนี่ครับสครับผิดผมยังไม่ได้ติดเลยอ่ะยังยังไม่ได้เสร็จนะในบางจุดในตอนนี้นะครับนะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับนะอ่ะในเรื่องของยา AdBlue ที่ผมพูดไปนะเกือบลืมนะตากล้องเตือนต้องขอบคุณมากๆเลยนะ AdBlue คืออะไร การเติมยา AdBlue อยู่ด้านนี้ครับแปดร้อยบาทวิ่งได้ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนะ หนึ่งหมื่นสองพัน โลนี่ครับเหมือนเติมโอตาลูปรถพ่อเราเลยแดดอะเออเหมือนอย่างนั้นเลยนะนี่ครับเติมน้ำมันอยู่ฝั่งนี้ AdBlue อยู่ฝั่งนี้ครับเพื่อ ป้องกันอัตราเขาเรียกว่าเชื้อเพลิงนะกลิ่นควันขี้เขม่าท่อไอเสียนะเช่นเราขับไปจอดรถเนี่ย ตามสถานที่ผู้ป่วยหรือว่าโรงเรียนจอดฟรีเครื่องได้นานเลยไม่มีส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะเอาหน้าไปอยู่ใกล้ท่อเวลาฟรีเครื่องเนี่ยไม่ส่งกลิ่นเหม็นแล้วไม่มีกลิ่นควันแล้วเพราะว่ามันเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองพัน บาทนะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาที่ต้อมฟอร์ดในเอ็นได้เลยนะผมมีช่อง Facebook นะครับต้อมฟอร์ดในเอ็นเช่นกันนะคันนี้ก็ลูกค้าติดต่อมาจากช่อง YouTube เช่นกันนะก็เข้ามาสอบถามปรึกษากันก่อนว่าจะดาวเท่าไหร่หรือว่าจะซื้อสดแบบไหนนะการตกแต่งก็จะเหมือนกันถามว่าเหมือนกันทุกที่ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะแต่การติดตั้งทุกอย่างเนี่ยผมส่งมอบรถไปเนี่ยยังไม่มีคันไหนที่มีปัญหาเข้ามาเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เถียนมากเลยอ่ะ